ข้อสี่คือความเชื่อ ข้อสี่คือความเชื่อ ความเชื่อที่อันหนึ่งที่ผมจะ ต้องบอกเลยยิ่งผมทำธุรกิจเนี่ยยิ่งรู้เลยว่าคนไม่พลาดเรื่องนี้เยอะมากเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทำธุรกิจไม่ทำพลาด เพราะเขาคิดว่าเขามีความเชื่อผิดๆว่าคนซื้อของถูกเขามีความเชื่อความเชื่อนี้ทำให้คุณเจ๊ง ความเชื่อนี้อันตรายมาก ถ้าคนทุกคนซื้อของถูกแต่ว่าทุกคนจะนั่งรถเมล์หมดเหรอ เดินหมดเหรอ ทุกคนไม่ยอมนั่งรถเก๋งแต่ทำไมเมืองไทยแม่งรถเก๋งเยอะไปหมดอ่ะ ทำไมรถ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 เอ่อรถหรู รถ luxury รถสปอร์ตเยอะไปหมด ทำไมทั้งทั้งที่แพงกว่าเมืองนอกเยอะพวกรถเบนซ์อะไรต่างๆรถหรูที่คุณเห็นเนี่ย รถเอ่อรถเบนซ์รถเอ่อ เอ่อรถอะไร มีอะไร บี เอ็ม ผมคิดแต่จากัวเพราะเพราะ ครับครับกันจากัวเบนท์ลีย์เอ่ออะไรอะโรลส์รอยซ์ ต่างๆทำไมรถพวกนี้แพงกว่าเมืองนอกเยอะมากคุณไม่รู้เหรอในอเมริการถพวกนี้แบบว่าราคาถูกมากราคาหนึ่งในสามของประเทศไทยนี่คุณรู้หรือเปล่า ผมมาที่เมืองไทยนี่ผมช็อกมากเลยทำไมรถรถเมืองไทยนี่มันแพงขนาดนี้วะ ไม่กล้าตอนแรกไม่กล้าซื้อเพราะรู้สึกว่า แม่งกูแบบว่าอยู่เมืองนอกกูซื้อได้แค่หนึ่งในสามทำไมต้องมา คุณเข้าใจป่ะเพราะว่าภาษีไงภาษี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมืองไทยรถเวลารถนำเข้าพวกรถหรูพวกเนี้ยโดน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้คนก็ซื้อกันเพียบคนก็ซื้อกันเพียบเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องขายของให้คนแบบนั้นคนที่ยอมซื้อ ของราคาสูง อืม หน้าที่ของคุณ มีหน้าที่สร้างแบรนด์ให้ตัวเองแล้วทุกคนวิ่งเข้าหา พูดอีกทีนะ อันนี้แบบผมลูกศิษย์ของผมไปทำแล้ว work สุดๆไอการที่แบบว่าไปกระดองกระแดงเข้าเคาะน้องเคาะเนี้ยขอ connection กระดองกระแดงกระดองกระแดงมีเต็มไปหมดแบบนั้นนะเต็มไปหมด เต็มไปหมดจริงๆ แต่ว่า หน้าที่ของคุณ คือสร้างแบรนด์ตัวเองผ่านกล้อง แล้วใช้ power ของกล้องดึงคนเข้ามาหาคุณ เข้ามาหาคุณแล้วก็บอกว่า บอกข้อแม้มาเลยครับ คุณบัณฑิตเอาอะไรได้หมดเลย คุณบัณฑิตเรียกราคามาเลย เราไม่ใช่ผมทำคนได้คนเดียวลูกศิษย์ผมก็ทำได้ ขายของกันกระหน่ำ อย่างลุงเนี่ยคนเชิญไปไม่ไปหมด คนเชิญไปออกรายการโน้นนี้รายการดังๆไม่ไปทั้งสิ้น รวยแล้วอ่ะ รวยแล้วดังแล้วอ่ะออกกล้องตัวเองก็ดังได้ทำไมต้องไป <laughs> ต้องไปวิ่งออกจากคนหาคนอื่นทำไมต้องวิ่งไปถ่ายรายการที่อื่นคนอื่น connection ที่เจ๋งที่สุด คิดให้ขาดโอเคผมจะสอนนะครับ อ่า ผมจะสอนนะครับไอ้คอร์สนี้ชื่อว่า Marketing to Super Rich ครั้งสุดท้าย การตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐี คอร์สนี้นะครับ ตอนนี้เนื่องจากเป็น social distance รอบสดเจอตัวผมรับตอนแรกจะรับยี่สิบคนตอนนี้เหลือแค่แปดคน รับแค่แปดคนพอ นั่งไกลๆกัน ครับแต่ว่าเนื้อหาเข้มข้นและสนุกมากสองวันเต็มวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แต่เรียนในเรียนในออนไลน์ตอนนี้ราคา สี่หมื่นหกพัน บาท คนลงวันนั้นวันนั้นไลฟ์ครั้งเดียวคนลงมาเพียบเลย ใครสนใจคอร์สนี้นะครับบอกไม่มีใครสอนนะเรื่องเรื่องแบบนี้แล้วผมสอนวิธีการตั้งราคา ไม่เคยมีใครสอนแบบนี้ สอนวิธีการตั้งราคาที่ทำให้คุณ ทำทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยรุ่งเรือง ผมบอกได้เลยนะธุรกิจที่แม่งเจ๊งกันเยอะๆเพราะมันตั้งราคาผิดมันไปตั้งราคาแบบสองประเภท เขาไปสอนในคอร์สดีกว่า จริงๆมันมีการตั้งวิธีการตั้งราคาสามประเภทไล่คนตั้งราคาสองประเภทเนี่ยตั้งผิด นะให้เป็นหนึ่งประเภทก็ได้ อันหนึ่งประเภทคือมันไปตั้งราคาจากต้นทุนตัวเอง อันนี้ผิดมาก ไปตั้งราคาจากตั้งราคาต้นทุนตัวเองมันทำให้คุณเจ๊ง อยากรู้ข้อสองไหม
อยากรู้
อยากรู้ข้อสองที่มันไม่ควรตั้งราคาแบบนี้ทำให้คุณเจ๊งอ่ะทำให้คนทำธุรกิจเจ๊งอ่ะอยากรู้ไหมเลิกใครยังไม่มีธุรกิจนั้นเรียนไปเลยเพราะมันจะประหยัดวิธีมันจะประหยัดไอ้ไอ้ไอ้ความเจ็บปวดของคุณที่คนที่แม่งไปต้องไปผ่านบางทีแม่งเสียธุรกิจไปเป็นสิบล้าน คนที่ผมรู้จักอ่ะ มันเจ๊งธุรกิจไปเป็นสิบสิบล้าน ผมบอกได้เลยแค่สองข้อนี้มันการันตีว่าคุณจะไม่พังคุณจะไม่ตั้งราคาแบบ แย่ๆออกมา ผมบอกได้เลยนะกล้าพูดคำนี้ผมกล้าฟันธงกล้าฟันธงด้วย ด้วย หลักปฏิบัติของผมเองด้วยผลลัพธ์ของผมเองนะ แล้วก็ด้วยสิ่งที่ผมศึกษามาจากคนที่มันอยู่คร่ำหวอดในวงการของฝรั่งและของญี่ปุ่น บอกได้เลย การตั้งราคา ไม่เป็นเป็นเหตุผลทำให้คุณเจ๊งและการตั้งราคาถูกการตั้งราคา สองแบบเนี้ยทำให้คุณเจ๊งคือหนึ่ง การตั้งราคาจากต้นทุน คือเดี๋ยวกูต้นทุนเท่าไหร่นะเดี๋ยวกูบวกไปนี้ กูบวกมาแค่นี้ แล้วก็อย่าเยอะเกินไปเดี๋ยวคนไม่ซื้อเดี๋ยวไปหาจุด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 พอดีก่อนว่า เออ มันจะต้องบวกเข้ามานิดนึงถ้าบวกเยอะเกินไปเดี๋ยวคนไม่ซื้อคิดอย่างนี้พังคิดอย่างนี้เจ๊งอันที่สองอยากรู้ไหมอันที่สอง อันที่สองคือ ตั้งราคาแบบเปรียบเทียบกับคู่แข่ง อันนี้ก็พังเหมือนกัน มึงไม่มีทางรวยอ่ะไม่มีทางรวยตั้งราคาแบบเปรียบเทียบกับคู่แข่งอาจจะมีแต่ไม่เหนื่อยมากอาจจะมีทางรวยแบบเหนื่อยมากเหนื่อยคุณต้องไปตั้งสร้างโรงงานสร้างอะไรโอ้โห อะไรวุ่นวายระดมทุนเขายืมเงินแบงก์เออหรือไม่ก็ ยืมเงินชาวบ้านหรืออะไรก็กว่าจะรวยนี่เหนื่อย มันไม่ใช่มนุษย์คนเดียวทำละมันต้องมานั่งมานั่งมีลูกจ้างอะไรเยอะๆแล้วคราวนี้ แต่ถ้าคุณอยากจะขึ้นถึงหลักร้อยล้านหรือหลายร้อยล้านหรือพันล้าน คุณจะต้องทำแบบที่สาม แบบที่สามเนี่ยมีสิบสี่ สิบสี่กลยุทธ์ แล้วมันง่ายมากเลยมันแบบ มันแค่เปลี่ยนความคิดนิดเดียวอะ เปลี่ยนวิธีการ นิดเดียวการทำการตลาดนิดเดียวเปลี่ยนเจาะฐานแฟนนิดเดียว ชาร์จคนละราคาชาร์จสิบเท่า อย่าลืมนะข้อหนึ่งที่พลาดคือ อะไร
ราคาจากต้นทุน
ตั้งราคาจากต้นทุนอันที่สองคือไปเปรียบเทียบกับชาวบ้านเขาไปเปรียบเทียบคู่แข่ง มันเกี่ยวตรงไหนอ่ะ ถ้าคุณไปเรียน เอ็ม บี เอ มันจะชอบสอนอ่ะว่าเอาราคาคู่แข่งนะมารวมๆกันนะแล้วก็หารตรงกลางแล้วมึงอยู่ตรงกลางบ้าเปล่า บ้าเปล่าสอนได้ยังไงเจ๊งกันหมดสิ นี่แหละนี่คือคนที่เป็นศาสตราจารย์ก็ศาสตราจารย์ไปแต่คนที่รันธุรกิจจริงๆสร้างธุรกิจกับมือ มันก็อีกแบบหนึ่ง เราสร้างธุรกิจกับมือแบบผมแบบแบบ ข้อนี้ผมรู้ว่าผมมั่นใจแล้วว่ากูทำถูก แล้วก็เรื่องการตั้งราคาเนี่ยทำคนส่วนใหญ่พลาดแล้วเมืองไทยคนพลาดเยอะเรื่องการสร้างราคาการสร้างแบรนด์ผมจะสอนพวกนี้ทั้งหมดเลยนะวิชาทั้งทั้งการตั้งราคาตั้งราคาให้ตรงแบรนด์และสร้างแบรนด์ให้มันดูแพงแล้วฐานสารฐานลูกค้าที่ดีฐานลูกค้าที่เจ๋งฐานลูกค้ากลุ่มบนที่มันไม่เถียงเรื่องราคายิ่งถ้าคุณตั้งราคาถูกเขายิ่งไม่ซื้อ ผมจะสอนเรื่องนี้นะครั้งสุดท้ายวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เดือนนี้นะครับสำหรับคนที่เจอตัวรับแค่แปดคนตอนนี้คนเข้ามาแล้วรู้สึกจะสี่คนก็เหลืออีกสี่ที่นะครับ แล้วก็ สี่หรือห้าวะคนก็เหลืออีกสามที่อ่ะ สามหรือสี่ที่เพราะคนเข้ามาแล้วน่าจะห้าคนละ ก็เหลืออีกสามที่เพราะต้องลดลดจำนวนหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้โควิด ทุกคนทราบอยู่ แต่ว่าเรียนออนไลน์นี่ก็ได้ไม่จำกัดนะครับผมจะเข้าไปตอบคำถามด้วยสำหรับคอร์สนี้นะ ได้เรียน แบบคุ้มๆไปเลย ผมมีทั้ง อะไร Marketing to Super Rich นะในแบบที่ลุงเคยเรียนอันนั้นคือสองวันเต็มอันนั้นให้ไปด้วยอันนั้นมีออนไลน์เรียบร้อยแล้วให้ไปเลย พูดง่ายๆซื้อซื้อหนึ่งคอร์สได้สองคอร์ส เพราะเพราะว่าคอร์สที่สองคือขั้นสูงใช่ไหมจะไปเรียนวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่สอนเรื่อง pricing สอนเรื่องวิธีการตั้งราคาการหาฐานลูกค้ากลุ่มบนแล้วก็ใช้ภาษาใช้ภาษายังไงที่จะทำให้คนกลุ่มบนแม่งมาฟังคุณอ่ะ คุณสังเกตบางทีคนตามเยอะๆก็ไม่ใช่เรื่องดีนะเวลาคุณเวลาคุณไปดูบางคนเนี่ยในในเวลาเขาจะเน้นขายของถูกไงเวลาคุณไปดูในออนไลน์ใช่ไหมล่ะเขาเน้นขายของถูกเวลาเขาแม่ค้ามาไลฟ์ คนดูเยอะ สองพัน มากกว่า สองพัน อีกที่ดูผมอยู่มากกว่า สองพัน แต่ว่า ราคาถูกได้กำไรน้อย แล้วก็ ใช้ภาษาอีกแบบหนึ่ง
อืม
ใช้ภาษารากหญ้ามันก็จะดึงดูดคนได้เยอะถูกป่ะ แต่คนเหล่านั้นก็จะเปรียบเทียบราคา แล้วไม่ใช่ลูกค้าที่จงรักภักดีข้อสำคัญข้อนี้คุณต้องมีลูกค้าที่จงรักภักดีกับคุณ ว่าไม่เปลี่ยนฐานเอ่อคือไงคุณซื้อแล้วซื้ออีกอะพูดง่ายๆซื้อแล้วกับซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีก ยกตัวอย่างลูกศิษย์ของผมเจ้าเบิร์ดเอกชัยนักกีตาร์ที่บอกว่าทำแบรนด์กีตาร์แล้วขายถล่มทลาย คุณรู้ไหมว่าลูกค้าของเขาซื้อนะ ซื้อไปเจ็ดตัว จองเจ็ดตัว ตัวแรกยังไม่เห็นเลยตัวแรกยังไม่ได้ของเลยแต่จองแล้วจองอีกจองแล้วจองอีกเจ็ดตัว ตัวแรกยังไม่ได้ของ คุณต้องเป็นแบบนั้น ลูกค้าจงรักภักดีไม่สนใจทั้งสิ้นเจ้าอื่นเจ้าไม่สนใจเอาแต่เจ้าคุณ ไม่งั้นคุณเหนื่อยตลอดชีวิต สำหรับคอร์สนี้นะ การตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐี การตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐีใช้ชื่อนี้ดีกว่าจะได้ จะได้เอ่อ พูดกันง่ายๆไม่งั้นพูดเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวคุณพิมพ์บางคนแบบไม่คล่องใช่ไหมก็เอาเป็นภาษาไทยแล้วกันการตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐี แล้วคนแบบนี้นะประเทศไทยโคตรเยอะ แต่แล้วก็แบบไม่รู้จักซื้อของจากใครอะแบบไม่มีใครมาขายเขาส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไปขายของถูกๆกันหมดเลย ไม่มีใครขายของให้เขา เนี่ยผมไปเพิ่งไปกินโอมากาเสะไปหัวละหมื่น หัวละหมื่น คนเต็มตลอด หัวละหมื่นลุงพาผมไปกินลุงน่ารักมากลุงกะโรดสามีเขา เขาบอกเอออยากจะซื้อเป็นของขวัญเป็นของขวัญปีใหม่ให้ก็พาผมกับแมรี่ไปกิน หัวละหมื่น แต่เต็มตลอด ถ้าจองไปช้าไปช้าหน่อยคือเต็มแล้ว แล้วก็แล้วก็คนก็ไปกินเรื่อยๆเรื่อยๆในสัตว์ในในเศรษฐกิจแบบนี้ในยุคแบบนี้ คุณจะมาไม่ต้องไปนี่คือเป็นวิธีทางรอดทางเดียว คือพูดง่ายๆคือคุณขายของถูกมาทั้งชีวิต ไม่ลองคิดอะไรใหม่ๆวันนี้วันนี้สอนวิธีนิยามใหม่วันนี้สอน วันนี้สอนชีวิตใหม่วันนี้สอนตั้งเป้าหมายใหม่ ก็ไอ้ที่ผ่านมามันไม่ work จะไปทำทำไมอ่ะ ก็ที่ผ่านมามันไม่ work มันจะใช้กลยุทธ์เดิมอีกดุบเหรอทำเพื่ออะไรแล้วก็แล้วก็จะได้เงินน้อยเหมือนเดิมเพื่ออะไร คุณรู้ไหมว่าไอ้คนฐานกลุ่มบนเนี่ยไม่มีเยอะมากในประเทศไทย แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้หนึ่งคนแล้ว แล้วก็มีเยอะเต็มไปหมดเลยในประเทศไทย แต่มันมีคนขายของให้เขาน้อยมากเลย ผมเห็นกับตามาเยอะมากสำหรับลูกศิษย์ลูกศิษย์ผมที่เปลี่ยนฐานแฟน มีบางคนนี่ขายคอร์สคอร์สหนึ่งเรียนกับผมไปตั้งเยอะไม่ไปเปิดคอร์สคอร์สละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วขายไม่ได้ด้วย ไอ้ข้อเจ็บคือขายไม่ได้ด้วยไม่มีคนลง ผมนะเห็นคอร์สเก้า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 ร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมโทรไปบอก เปลี่ยนราคาเดี๋ยวนี้ เขาก็เปลี่ยนราคาเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนลงมาห้าคนทันที พอคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคนคิดไง ต้องของห่วยแน่เลย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอเค ขายได้พอราคาพอเหมาะพอสมก็จะมีคนอีกเกรดหนึ่งมาเรียน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเขาทิ้งทิ้งขว้างๆเขาต้องห่วยแน่เลย แล้วลุคเขาดูแพงลุคดูสวย แต่ไปขายของเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ไม่ตรงแบรนด์อ่ะ คนทำของนี้ไม่ตรงแบรนด์เยอะแยะไปหมดนะผมบอกได้เลย แล้วถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการตั้งราคาอย่างเดียวมันเกี่ยวกับการ การตลาดด้วย คุณเล่าเรื่องยังไงอ่ะ คุณแบบบอกเขายังไงว่าทำไมคุณช้าราคานั้น มันไม่ใช่ว่าทื่อๆแล้วว่าเขียนไปแล้วก็กลัวๆขายได้ป่ะหมื่นบาทต่อหัวกูขายได้ป่ะเนี่ยไม่ใช่ไปนั่งลุ้นกราบ ไม่นั่งไปนั่งกราบศาลพระภูมิที่ไหน ไม่ใช่มันการตลาดศาลพระภูมิไม่ได้ช่วยคุณเรื่องการตลาดจริงๆว่าคนที่ชอบไปกราบศาลพระภูมินะผมบอกกันตรงๆเลยนะ ผมเห็นหลายรอบแล้วไปนั่งกราบศาลพระภูมิวันเปิดต้องไปนั่งทำโน่นทำนี่ มึงเอาเวลาไปเรียน marketing ดีกว่านะ มึงเอาเวลาไปกราบศาลพระภูมิเพื่อ กลบความไม่ไม่เก่งเรื่อง marketing มึงป่ะเนี่ย กลบป่ะ ถ้ามึงฉลาดจริงไปเรียน marketing ดีกว่า ไปเรียนการตลาดดีกว่าไปเรียนวิจิตวิทยาคนรวยอ่ะไปเรียนจิตวิทยาพวกนี้มันคิดยังไงอ่ะ คุณขายของให้คนรวยเท่านั้นจบ ขายของให้คนรวยเท่านั้นนี่คือวิธีการรอดของในยุคใหม่โควิดเนี่ยยุคโควิดเนี่ย เราใช้เทคโนโลยีต้องใช้เทคโนโลยีไปถึงคนกลุ่มนั้น จะสอนพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับสองวันเต็มแค่คุณได้ไอเดียไอเดียมันเปลี่ยนธุรกิจคุณเลยอ่ะ แค่คุณ แล้วคอร์สแบบนี้มันไม่มีใครสอนเขาไปเรียนอะไรที่มันไม่ไม่เกี่ยวข้องกับตลาดเสียตังค์ตั้งเยอะไปเรียน เอ็ม บี เอ เมืองนอกหรือเมืองไทยก็แล้วแต่แต่ไปสอนเรียนให้ ที่มันแบบ ช่วยเขาไม่ได้อะ แต่เรื่องนี้ผม ผมเองก็ไม่ใช่ว่ามาอะไรอะ มามั่วเองแล้วบอกว่าอันนี้ใช้ได้กับทุกคนนะไม่ใช่นะมีหลักการเว้ยนี่มันเป็นวิชาของต่างประเทศที่คอร์สหนึ่งเป็นหลายแสน แต่ผมเอามาสอนคุณในราคาที่ ทุกคนเข้าถึงได้ อันนี้เชียร์ อันนี้เชียร์ผมบอกได้เลยครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่มีคอร์สเออไม่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแต่มันจะมีครั้งหน้ามันเปิดคอร์สนี้น่าจะเป็นคอร์สหลักล้าน
อือหือ
คอร์สแบบนี้มันต้องเป็นคอร์สหลักล้านจะคนจะแห่ลงผมมั่นใจเลยถ้าเป็นคอร์สหลักล้านคนอีกระดับหนึ่งจะมาลง
ใช่
ตอนนี้คนแบบว่าเออยังยัง อยากอยากจะทำคอร์สนี้เพื่อจะให้เข้าถึงได้กับทุกคนก่อนแต่ไม่เป็นไรครั้งหน้าคอร์สละล้านฮันนี่เขาบอกเขาอยากเห็นโอเคเดี๋ยวจัดให้ โอเครุ่นต่อไปอ่ะอันนี้เป็นคอร์สสุดท้ายแล้วที่รุ่นละแสนถ้าอยากแสนอยู่สำหรับ Marketing to Super Rich นะรุ่นที่สี่อันนี้รุ่นเป็นรุ่นที่สามนะรุ่นที่สี่ของ Marketing to Super Rich จะเป็นหลักล้าน อืมโอเคนี่คือคำมั่น สัญญาตอนนี้เลยโอเคครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนี่คือรุ่นสามที่คุณกำลังจะลงคือรุ่นสามรุ่นแรกคือลุงอ่ะลุงกับโลด เอ เท็น อะไรมาเรียนหมดเลย เอ เท็น อันเอ่อคนที่ไม่เป็นพันล้านแล้วคือตู่เอาเอ่อแล้วมีใครเยอะแยะหมดเลยที่มาเรียนตอนนั้นดังๆตอนนี้ดังกันไปหลายคนละคนที่ทำเพจชื่อว่ามนุษย์เงินเดือนพันใหม่ก็มาเรียนรู้จักปะเพจนี้ก็ดังนะเออ แล้วก็ คนเรียนเยอะแยะที่ดังๆตอนนี้แต่ถ้าใครฟังอยู่ตอนนี้แล้วบอกว่าอาจารย์มีราคาเบากว่านี้ไหมผมแนะนำอันนี้เลยก่อน นี่ใครเคยเรียนบ้าง อันนี้เรียนยัง
เห็นแล้วค่ะ
เรียนแล้วมาบอกเขาหน่อยได้ไหม นี่ สองอันนี้แหละเจ๋งมาก ถ้าคุณอยากจะได้ concept วิธีการตั้งเป้าหมาย แบบที่มันปังแบบที่มันใช้ได้อันนี้ผม ผมเรียนเรื่องการตั้งเป้าหมายมาทั้งชีวิต ผมตกผลึกทั้งหมดผมเรียนจาก Brian Tracy Tony Robbins อะไรเงี้ยเราไปใช้กับชีวิตตัวเองสร้างตัวจากคนหาดใหญ่อะ จากเด็กที่เกิดหาดใหญ่เอาแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ฟังพวกนี้แต่แต่ว่ามาฟังตอนที่อยู่มัธยม มาเริ่มเริ่มเรียนเรื่องเป้าหมายตอนมาอยู่มัธยม แล้วก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือใช้กับชีวิตตัวเองสร้างตัวจนไปถึงเป็น conductor ระดับโลกสร้างธุรกิจขึ้นมาผมตั้งเป้าหมาย ทั้งชีวิต ปรับตัวเองทุกปีผมตกผลึกมาอยู่ในคอร์สหนังสือเสียงสองอัน ซื้อซื้อเป็นชุดไปเลย ราคาให้ฮันนี่ตั้งราคาหน่อยฮันนี่ดูราคาตั้งให้ราคาพิเศษเขาหน่อยสองสองถ้าใครสนใจเรื่องของการตั้งเป้าหมายแล้วบอกว่าชีวิตเก่ากูไม่เอาแล้วแล้ววันนี้เนี่ยคุณได้ how to ไประดับหนึ่งแล้วได้ฟรีไประดับหนึ่งแล้วคุณอยากจะได้ training อยากจะได้อะไรที่ฟังแล้วมันไม่มีเอ่อที่มันฟังแล้วกระชับแล้วมี how to ลึกกว่านี้มีวิธีการผมสอนวิธีการตั้งเอ่อ the secret seven เจ็ดอย่าง วิธีการ secret seven คือความลับเจ็ดอย่างของคุณแล้วทำยังไงที่ วิธีการตั้งเป้าหมายวิธีการคิดและวิธีการทำไงให้เป้าหมายนั้นเป็นจริงตั้งแต่แรกเป็นคนคนนั้นไปเลยอะไร ผมจะ มันอยู่ในคอร์สนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ ฮันนี่ให้เวลามันมีสองอันสองเอ่อเบื้องต้นกับขั้นสูงนะครับตั้งเป้าใหญ่ให้ไฟลุก อันนั้นเป็นขั้นสูง ตั้งเป้าให้เร้าใจเป็นขั้นอันแรก
โอเคค่ะสลับกัน
ไม่เป็นไร ตั้งเป้าใหญ่ให้ไฟลุกก็ สี่พันเก้าร้อย นะพิเศษเท่าไหร่ แล้วตั้งเป้าตั้งเป้าให้เร้าใจสองอันนี้ขายขายดีมากขายดีมาตลอดตั้งแต่ผมออกหนังสือเสียงเป็นรุ่นแรกๆเลยนะหนังสือ อันนี้อันนี้เป็นอันแรกเลยที่ผมรุ่นอันแรกเลยที่ผมออกแล้วขายโคตรดีอ่ะแล้วแบบ ตกใจเลยว่ามันเฮ้ย แต่ถ้าคุณซื้อไปก็ไม่จำเป็นต้องเป็นซีดีก็ได้นะครับฟังออนไลน์ก็ได้ฟังในมือถือเลย อันนี้โชว์เป็นซีดีเฉยๆผม ค่อนข้างมั่นใจว่าส่วนใหญ่คนไม่มีเครื่องเล่นซีดีแล้วนะครับแล้วก็ สามารถซื้อเป็นต่ออันนะครับก็ สามพันเก้าร้อย ลดเหลือ สามพันห้าร้อย ต่ออันถ้าซื้อสองอันเลยเท่าไหร่ฮะนี่ หกพันเก้าร้อย แล้วกันเนาะ สรุปเลย
โอเคหกพันเก้าสองอัน
ซื้อซื้ออันสองอันนะครับเป็นคอร์สไปเลยสมบูรณ์แบบ หกพันเก้าร้อย บาทวันนี้เท่านั้นนะครับวันสุดท้าย สำหรับการคอร์สการตั้งเป้าสำหรับปีใหม่ปีหน้าคุณจะเจอกับ คุณจะเจอกับตัวคุณเหมือนเดิม หรือคุณจะเจอคนใหม่ที่ไม่แบบ เป็นคนเป็นคนคนนั้นฉันเป็นคนใหม่แล้วฉันฉันเป็นเจอตัวฉันที่ฉันชอบมากๆปีหน้าคุณจะเป็นแบบไหนเหมือนผมอะตอนที่แบบดัดฟันอะผมก็บอกปีหน้าฉันจะเจอบัณฑิตฟันแบบหันห่างออกกล้องแล้วดูไม่ดูไม่สวย ดูแบบ ดูขี้เหร่กับ ฉันปีหน้าฉันจะเจอชายรูปงาม
อืม
<laughs> ชายรูปงามในกล้อง <laughs> คุณจะเอาแบบไหน อะไรนะ
เทพบุตรในแบบ
เทพบุตรเออเทพบุตรในแบบอินเตอร์
ฮอลลีวูด
เออใช่เป็นในแบบในแบบเออเออนี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังผมพูดคำนี้กับตัวเองเสมอเลยนะผมเวลาผมพูด พวกไอดอลในความความเท่ความหล่อ ที่บันดาลบันดาลใจผมส่วนใหญ่เป็นฝรั่งไงเป็นฝรั่งแบบพวกแบรดพิตต์อะไรเงี้ยคือ ตอนแรกมันก็ดูเหมือนไกลเอื้อมเอื้อมเพราะผมจะพ่อพูดคำพวกนี้แบรดพิตต์เอ่อจอร์จคลูนี่ อะไรแบบนี้ มันก็ดูเหมือน ไก่ใครดูแบบว่ามึงไม่ดูตัวเองบ้างเลยนะอะไรแบบนี้มันเราก็ดูแบบแต่ก่อน ก็หน้าตาอ้วนๆคุณเคยเห็นบ้างเหมือนอาเซียแล้วอะเหมือนแบบคุณเคยเห็นบ้างที่แบบผมเคยเอารูปไปดูที่แม่งเหมือนอาเซียเลยอะแล้วผมก็แบบผมก็บางด้วยนะผมก็แบบขึ้นไปถึงนี่แล้วอะไอ้ตรงเถิกแล้วขึ้นไปถึงนี่แล้ว แต่ว่า พูดบ่อยๆอะมันก็กลายเป็นจริงตอนนี้คำว่าฮอลลีวูดมาเฉียดๆผมเยอะมากเลยนะ
นี
คนชอบมาคอมเมนต์นะเหมือนฮอลลีวูดเลยแล้วเหมือนแล้วแบบใครบางที
่
อะไรอะเอ่อคอมเมนต์คอมเมนต์ในคอมเมนต์ในเอ่อ เอ่อในที่ที่ในแบบภาพในภาพต่างๆที่ผมลงไปใช่ไหมแล้วก็ลูกศิษย์รอบตัวอย่างเงี้ยเขาก็พูดเหมือนใช้คำนี้บ่อยนะลุงก็ใช้คำนี้บ่อย กับผมนะ <laughs> แต่เขาไม่เขาไม่ได้รู้เป้าหมายของผมนะแต่เขาใช้เองนะคุณเข้าใจป่ะเขาไม่ได้บอกผมไม่ใช่แบบผมพูดว่าไอ้พี่เหมือนฮอลลีวูดยังไม่เหมือนฮอลลีวูดยังแล้วก็อวยกันเองอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ ผมคิดอยู่ในใจเสร็จแล้วเขา เขาเออเขาพูดขึ้นมาเอง เออมันก็มีแบบนี้มันใช้ชีวิตแบบนี้แม่งโคตรมันอ่ะใช่บางคนนะนี่จะจบด้วยคำนี้ อย่าเป็นคนประเภทที่ว่า อย่าเป็นคนประเภทที่ว่าเออ บอกว่าตัวเอง บางคนนะไม่ใช่พวกคุณหรอกมั้งแต่มันจะมีคนบางประเภทที่บอกว่า เป็นคนที่ บอกว่าตัวเองมีชีวิตแต่จริงๆอ่ะเสแสร้งว่ามีชีวิตชีวาอยู่ จริงๆแบบเหมือนกับว่า pretend อย่าอย่าเหมือนกับว่ารู้สึกว่า ทำเสมือนว่ามีชีวิตอยู่จริงๆแล้วมันอยู่แบบ สังกตายอยู่อ่ะ อย่าเป็นคนประเภทเราอยู่แบบมีชีวิตชีวาแบบสนุกแบบทุกวันเห็นตัวเราเองก้าวหน้าทุกวันตอกย้ำความเป็นตัวเองคนนั้นทุกวันตอกย้ำนี่แหละ ฉันคือคนหุ่นดีนี่แหละฉันคือคนสุขภาพดีนี่แหละฉันคือคนที่แม่งคนอื่นมองแล้วเป็นแรงบันดาลใจคนอื่นมองแล้วว้าวกูอยากเป็นแบบเขาบ้างนี่แหละคือคุณ ใช้ชีวิตแบบนั้นแม่งก็สนุกทุกวันเป็นแบบนั้น เอ่อใช่ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะมากไม่ใช่เพจผมโดนคนเดียวมีหลายคนโดนนะแล้วก็ชอบเอาเอาเอ่อชื่อผมไปปลอมเขียนว่าอาจารย์บัณฑิตแล้วก็เอาดาวน์โหลดรูปผมไปใช้เลยแล้วก็ไปล่อเอาเงินคนอื่นนะครับเช็คดูดีๆนะเอ่อเพจเพจเพจที่ เอ่อ เพจที่คุณคุยด้วยมีเพจเดียวคือเพจที่ ที่มีคนตามแปดแสนกว่าคนอ่ะ
มันเป็นบัญชีบริษัท
มีคน เอ่อแล้วก็เป็นบัญชีบริษัทชื่อว่า Inspire Music นะครับบริษัท Inspire Music ธนาคารกสิกรไทยอยู่บนจอแล้วนะใครสนใจ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สนะครับหรือว่าเป็น หนังสือเสียงนะครับทั้ง เบื้องต้นอันนี้เบื้องต้นแล้วก็ อันนี้คือขั้นสูงนะครับสองอันนี้ ซื้ออย่างละอันก็ได้นะครับอันละ สามพันห้าร้อย บาทราคาพิเศษหรือว่าถ้าซื้อสองชุดพร้อมกัน หกพันเก้าร้อย บาทก่อนเที่ยงคืนนะครับ
เหลือสองที่แล้วค่ะ
เหลือสองที่ละ
ใช่รอบสด
ว้าว
ใช่มีคนโอนเงินมาแล้วหนึ่ง
อ่าโอเคเหลือสองที่นะครับเอ่อรอบสด โอเคถ้างั้นก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มานี้มามาดูกันอย่างคับคั่งแล้วก็แชร์กันอย่างคับคั่งแชร์กันกี่แชร์วันนี้ เยอะเลยถึง สองพัน มั้ง
น่าจะถึงนะคะ
อืมขอบคุณมากนะครับทุกคนแล้วก็ขออวยพรนะให้ นี่คุณชมพู่บอกพบกันรอบสดนะคะอาจารย์ เยี่ยมมาก ก็ก็บอกว่ารอบหน้าเป็นรอบละล้านอ่ะ
จริง
<laughs> เจอกันอาทิตย์หนึ่งเจอกันอาทิตย์หนึ่งแล้วพาไปพาไปพาไปไป
ก็ ไปกินโอมากาเสะ
<laughs> พาไปที่โรงพยาบาลเกษตร เจอเจอเจอกันนะครับทุกคนแล้วก็ ขอให้พรทุกคนนะครับไม่ว่าทุกคนมาวันนี้มาเรียนฟรีหรือว่า ได้ลงทะเบียนเรียนอะไรที่มันลึกซึ้งขึ้นนะครับหรือตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตยังไง ผมขออวยพรทุกคน ให้เป็นคนสำคัญนี่ นี่เป็นคนนี้ คุณเป็นคนสำคัญ อย่าทำตัวเล็ก คุณเป็นคนสำคัญเดินเหมือนคนสำคัญ คุณเป็นผู้ควบคุมทุกสรรพสิ่ง คิดเป็นคนนั้น มองไอ้นี่ทุกวันเนี่ยฮันนี่ยังมองเอานี่ไปตั้งมองทุกวัน <laughs> ฉันคุณคือผู้ควบคุมสรรพสิ่งคิดแบบนั้น คุณคือคนสำคัญเงินหลั่งไหลเข้าหาคนสำคัญจำไว้ โอเคนะครับขอให้พรทุกคนนะครับ สวัสดีบ๊ายบาย
ปิดไว้
ไลน์แอดนะจ๊ะ YouTube YouTube บอกเขายัง
อ่ะบอกบอกได้เลยค่ะยังไม่ปิด
YouTube YouTube เอ่อถ้าเกิดต้องการลงทะเบียนอะไรนะ ก็ไปที่ ไลน์ แอดนะ YouTube กับ ไอ จี ที่ฟังอยู่แล้วก็ TikTok ด้วยเอ่อ ไลน์ แอดนะ แอท บัณฑิตนะ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที โอเคนะครับ
โอเค
อ่าที่นั่นจะสะดวกที่สุดนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกเอ่อมิจฉาชีพได้ด้วย โอเค ถ้างั้นไปแล้ว บ๊ายบาย